ถ้าหากหัวใจไม่คิดยอมแพ้ให้ความผิดพลั้ง ถึงแม้เธอจะเคยหลงทาง ก็ยังมีทางแก้ไข ลองดูรักดูดีลองดูรักดูดี ลองดูรักดูดีลองดูรักดูดี
สมัชชาสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่น ๆ ทั่วโลก ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนสร้างความไม่ปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคม รัฐบาลจึงได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน ที่ผ่านมา กระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ จึงได้วางรากฐานการสร้างภูมิคุ้มกันในสถานศึกษาทุกระดับให้แข็งแกร่ง โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาทุกระดับ ให้มีความรู้ เท่าทันกับปัญหายาเสพติดควบคู่กับการพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมทางเลือกเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนนักศึกษาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งทางการเสพและค้าในทุกกรณี ในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2567 กระทรวงศึกษาธิการขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงพลังรณรงค์การสร้างการรับรู้เกี่ยวกับพิษภัย และการต่อต้านยาเสพติด โดยการสื่อสารผ่านทุกช่องทาง ทั้งในรูปแบบกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ผ่านสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดีย และกิจกรรมการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติด ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอบอุ่น พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษาพร้อมทั้งครอบครัว รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งไทยและห่างไกลยาเสพติด เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ภายใต้แนวคิดจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พระเจ้า เอ่ยนามตัวเองครับ นายกฤษณะสายสมบัติ ขอจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ไม่มีอะไร ไกลเกินหวัง เริ่มกันอีกครั้ง อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี สิ่งที่หวังยังเฝ้ารออยู่ คนสู้นั้นจะไปได้ถึงจุดหมาย ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าอดทนเพื่อแทนสัญญาใจปฏิญญาไว้ ขอเป็นที่หนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยา นานานา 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 อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี ลองดูรักดูดีลองดูรักดู ลองดูรักดูดีลองดูรักดูดี ไม่มีอะไร ไกลเกินฝัน ขอเพียงฝ่าฟัน ด้วยจิตใจ มุ่งหน้าเดินก้าวไป มีเพื่อนมากมายเป็นแรงใจให้กัน ไม่มีอะไร ไกลเกินหวัง เริ่มกันอีกครั้ง อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี นานานา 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 อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี นานานา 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 อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี Number one.